เอาละครับกลับเข้าสู่รู้ทันประเทศไทยนะครับในช่วง Wisdom Talk ที่อาจารย์จัดอันดับมาเนี่ยหลายๆอันดับมีเรื่องของคอร์รัปชัน รวมอยู่ด้วย
อืม ครับใช่ครับ
มันน่ากลัวแค่ไหนครับอาจารย์มันส่งผลให้เราเสี่ยงมากแค่ไหนคอร์รัปชันในประเทศไทย
เราจัดไว้เป็นอันดับหกนะฮะ
ครับ
จากสิบอันดับ
อืม
แล้วก็โครงการที่มีความเสี่ยง สำหรับรัฐบาลค่อนข้างมากก็คือโครงการ แก้ปัญหาน้ำท่วมเป็นเงิน สามจุดห้า ล้านบาท สามจุดห้าแสนล้านบาท
แสนแสนล้าน ศูนย์เนี่ยเยอะมาก
สาม สามจุดห้า แสนล้าน
สามแสนห้าหมื่นล้าน
กับไอโครงการที่สำหรับที่จะปรับปรุงพวกสาธารณูปโภคเรื่องรถไฟความเร็วสูงเนี่ย
อืมครับ
อีกสองจุดสอง ล้านล้านบาท
อืมที่ที่เพิ่งเป็นข่าวเป็นคราวกันไปเนี่ยแหละสองจุดสองล้านล้านบาท
ใช่ครับ ครับ อันนี้เป็น
อาจารย์เป็นห่วงอะไรตรงนี้
เป็นห่วงก็คือ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการ ประมูล นะผมคิดว่ารัฐบาลต้องทำให้โปร่งใส เพราะตอนนี้มันมีข่าวไม่ค่อยดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ารัฐบาลเนี่ยป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะมีการประเมินว่ามีคล้ายๆประเมินความเสี่ยงที่จะเกิด การคอร์รัปชันเนี่ยตรงตรงไหนได้บ้าง ถ้าถ้าป้องกันเอาไว้ก่อนตั้งแต่แรกเนี่ยนะฮะ มันจะกินเวลาหน่อยแต่ว่ารัฐบาลจะปลอดภัย เหมือนกับเราประเมินไอ้เรื่องสิ่งแวดล้อมอะฮะ
ครับ
เวลาที่เราจะไปทำเขื่อนทำอะไรเนี่ยทำสักหน่อยว่า ผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะเป็นมากน้อยแค่ไหนจะป้องกันอย่างไรนะฮะไอ้โครงการที่เราก็จะทำเนี่ยเงินมันเยอะมากเลย แล้วก็ ไม่มีใครให้หลักประกันได้ว่ามันจะไม่รั่วไหล ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะผมประเมินดูเนี่ยเงินที่รั่วไหลจากงบประมาณแผ่นดินปีหนึ่งเนี่ยประมาณสัก สามแสนถึงห้าแสนล้านบาท
อืมเยอะนะครับอาจารย์
ครับ
เกือบเท่างบของกระทรวงสาธารณทั้งกระทรวง
ครับของของกระทรวงศึกษาธิการนี่
ประมาณห้าแสนกว่าล้านปีละ
ครับ
ของงบ ประมาณแผ่นดินทั้งหมดนี่ปีหนึ่งประมาณสอง สองล้านล้านใช่ไหมครับ
ครับ
อาจารย์รั่วไหลไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มันจะรั่วไหลประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมก็น่าจะได้อยู่
ผมคิดว่าอย่างอย่างต่ำเนี่ยประมาณนี้
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหสามสิบเปอร์เซ็นต์ของสองล้านล้านนี่ก็
ครับ
ประมาณเยอะเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยออกมาตรการเนี่ยครับ ให้ให้โปร่งใสไว้เนี่ยนะฮะแล้วก็
ครับ
ข้อมูลต่างๆของแต่ละบริษัทที่เข้าประประมูลเนี่ยให้ให้ลงเว็บไซต์เลย ให้ให้ผู้เชี่ยวชาญให้ประชาชนที่เขาสนใจเนี่ยได้ดูจริงๆว่า หน่วยงานไหนบริษัทไหนเขาเขาให้ราคาอย่างไงเทคนิคเป็นยังไงเนี่ยนะฮะผมว่ามีวิศวกรรมสถานมีองค์กรแบบนี้เขาจะช่วยดูและรัฐบาลจะปลอดภัยนะ
อืมครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นความเสี่ยงแต่ถ้ารัฐบาลเนี่ยป้องกันเนี่ยความเสี่ยงมันก็จะลดลงได้
ครับอาจารย์นฤมิตมองว่ารัฐบาลเขาอยากจะปลอดภัยหรือ เขาอยากจะเสี่ยง หรือนักการเมืองโดยรวม
เออถ้า ถ้าดูเรื่องจำนำข้าวเนี่ยรู้สึกว่า
ครับ
<laughs> มันจะออกไปในทางที่ไม่โปร่งใสใช่ไหมครับที่มีการถกเถียงอะไรกันต่างๆแล้วว่าขายใครขาย
ครับ
จี ทู จี จริงหรือเปล่า
มีการตั้งข้อสงสัยกันเยอะ
ครับแล้วก็รู้สึกเหมือนจะตามหาข้อเท็จจริงอะไรกันได้พอสมควรถึงขั้นฟ้องร้องรู้สึกเป็นประเด็นหนึ่งในการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
และเรื่องนี้ก็เป็นส่วนที่ส่งไปให้ปปช
ใช่ครับ
ครับเนี่ย
แต่ปัญหามันจะเป็นอย่างนี้ฮะเมือง
ครับ
นะ
ไทยเนี่ยถามว่าเรื่องที่สำคัญสำคัญอย่างนี้เนี่ยป
ครับ
ปช.จะใช้เวลาตรวจสอบ นานสักเท่าไหร่
อืม
ไม่มีใครตอบได้
ใช่
อืมเรื่องของเวลา
ใช่ครับ
อืมอืม
นี่นี่เป็นปัญหาเรื่องที่ทำให้เรื่องคอร์รัปชันเมืองไทยเนี่ย
ครับ
อืม
มันยืดเยื้อไม่จบ
ครับ
อืม
เนื่องจากประสิทธิภาพประสิทธิผลขององค์กรตรวจสอบในประเทศไทยนะฮะเรื่องเรื่องคอร์รัปชันเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่
ครับ
มันอ่อนแอ
ใช่
นะฮะ คดีอย่างเช่นขอประทานโทษนะฮะคดีที่ดินอันพายเนี่ย
ครับ โอ้โห
ของอดีตรัฐมนตรีช่วย
ครับ
มหาดไทยแล้วก็คดีปิกนิก
อืมครับ
นะฮะ
อืม
ของอดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์
ครับ
คนสนใจจะตายนี่หมดคดีหมดอายุหมดแล้ว
อืมอืม
ดูเหมือนว่าเวลามันเป็นอุปสรรค หรือเปล่าที่ทำให้การจัดการกับเรื่องคอร์รัปชันในประเทศไทยเนี่ยมันไม่
ใช่ครับ
สามารถมีประสิทธิภาพสักทีเพราะมันนานจนเกินไป
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นในวิธีแก้อันหนึ่งในความเห็นผมนะฮะก็ให้ถือว่าคดีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคอร์รัปชันเนี่ยไม่มีหมดอายุความ
ครับ อืม
คือถ้าประสิทธิภาพขนาดนี้แล้วคุณทำตอบไม่ได้สักทีนะฮะ
ครับ
อืม
ว่าอีกกี่ปีคุณจะจบนะก็เปลี่ยนไปเลยเอาเป็นว่าไม่ต้องมีหมดอายุความก็แล้วกัน
ครับ
อืมอืม
แต่ก็อาจจะต้องควรจะต้องเร่งรัดเหมือนกันให้มันเร็วๆเพราะบางคนอาจจะ
ครับ
แบบ
ตายไปก่อนนะ
นานเกินไปที่ที่ที่เขาพูดกันอาจารย์เริ่มคิดยังไงครับ
คือที่จริงเนี่ยถ้าเราย้อนไปดูนิดหนึ่งนะฮะรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยนะฮะมีความพยายามที่มองว่าที่แล้วมาเนี่ย
ครับ
ที่มันย่ำแย่อยู่ก็คือว่า มีช่องทางที่เปิดโอกาสให้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้โดยผ่านกระบวนการทางรัฐสภาคือเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็มีข้อสรุปกันว่าไม่ได้ผล เพราะว่าคอร์รัปชันไม่มีใบเสร็จ ใช่ไหมครับก็เลยจึงได้ปรับมาเป็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ให้มีช่องทางในการเสนอทางปปชโดยตรงโดยให้หลักฐานทางด้าน
ครับ
อะไรต่างๆนะ แต่มันก็ดูเข้าไปอีหลอบเดิมใช่ไหมครับ
คือช้าอยู่
ก็คือไม่ได้ผลเหมือนเดิม
ครับเพราะฉะนั้นจริงๆถ้ายิ่งคิดแบบนี้แล้วรัฐบาลไม่จัดการเนี่ยนะผมว่ามันยิ่งเสี่ยงต่อประเทศไทย
ครับ
ครับ
เพราะกลไกในการจับกุมผู้กระทำความผิดมันอาจจะยิ่งช้าไป
ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้คุยกับอาจารย์ ไหนๆคุยเรื่องคอร์รัปชันแล้วแล้วก็ไหนๆวันนี้อาจารย์มารู้ทันประเทศไทยแล้วคงต้องขอขยายความนิดหนึ่งเพราะว่าคุยกับอาจารย์ก่อนหน้านี้บอกว่าปัจจุบันเนี่ยรูปแบบการคอร์รัปชันเนี่ยโอ้โหมัน พัฒนามันซับซ้อนมันซ่อนเงื่อนเหลือเกินมันต่างจากอดีตยังไงครับอาจารย์
นักการเมืองสมัยก่อนนะฮะ
ครับ
ถามว่ามีนักธุรกิจไหมมี แต่เป็นนักธุรกิจท้องถิ่นเป็นส่วนใหญ่ที่จะเข้ามาเล่นการเมืองนะแล้วก็วิธีทำมาหากินเนี่ยก็ ง่ายๆฮะก็คือกินเปอร์เซ็นต์จากการจัดซื้อจัดจ้าง
อืม
อันนั้นอันนั้นอันนั้นง่ายที่สุดแล้ว
ครับ
แต่ว่าตั้งแต่หลังรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ย หลังจากที่เรามีวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่เนี่ยกลุ่มนักธุรกิจก็ดู ที่เป็นระดับบิ๊กบิ๊กของประเทศเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยไว้ใจนักการเมืองอีกต่อไปว่าจะบริหารประเทศให้ให้เขาสามารถทำธุรกิจได้ดีเนี่ยนะฮะเขาก็ตัดสินใจเนี่ยลงมาเล่นการเมืองกันเองตั้งพรรคการเมืองกันเองนี่นะตรงนี้ที่
ครับ
มันทำให้บทบาทของนักการเมืองเนี่ยที่มาจากกลุ่มทุนเนี่ยมีความสามารถที่จะ สร้างแบบแผนการคอร์รัปชันเนี่ย ได้ได้ซับซ้อนแต่เดิมเนี่ยโครงการที่ข้าราชการประจำทำเนี่ยนะมันเป็นระดับเป็นหมื่นล้านสองสามหมื่นล้าน
ครับ
แต่ถ้านักธุรกิจลงมาทำเองเนี่ยโครงการมันจะใหญ่ขึ้นเยอะ
ถึงแสนไหมครับอาจารย์
เป็นแสนล้านสองแสนสามแสนล้านคือคือ ตาของนักธุรกิจเนี่ยกับตาของข้าราชการเนี่ยมันไม่เท่ากันนะ ข้าราชการเนี่ยทำยังไงโครงการเนี่ยก็เป็นอยู่ขนาดนั้นเนี่ยแต่พอนักธุรกิจมาทำเนี่ยโครงการมันใหญ่
ครับ
ผมคิดว่าโครงการใหญ่ใหญ่เล็กนี่ไม่สำคัญสำคัญที่ว่าเราจะสามารถตรวจสอบโครงการนั้นให้มันโปร่งใสได้อย่างไงใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้เป็นแต่ว่าของเรานี่เนื่องจากระบบตรวจสอบมันไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกิดเมกะโปรเจกต์เนี่ย
ได้หรือเปล่า ครับ
มันก็จะมีคนที่ได้เงินไปทีละไปทีละ
อืม
เยอะๆเลยนะฮะ
คือยิ่งขนาดของงบประมาณที่ใช้ในโปรเจกต์หนึ่งมันเยอะขึ้นเนี่ยโอกาสที่อาจารย์บอกมันเยอะขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ยินว่าโอ้โห ได้กันที ห้าพัน ล้าน หกพัน ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอ่อมันก็มีโอกาสทั้งนั้นเลยแล้วไปถามนักธุรกิจเนี่ยกว่าร้อยละแปดสิบเขาบอกว่าเขาต้องจ่ายตังค์ทั้งนั้นถึงทุกวันนี้นะฮะ
ครับ ก็ยังต้องจ่ายอยู่
ต้องจ่ายอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเวลาที่นักธุรกิจที่เป็นนักธุรกิจใหญ่ๆเข้ามาเล่นการเมืองเนี่ย นโยบายของเขาเนี่ย จะเป็นประโยชน์กับการทำธุรกิจมากขึ้น
อืม
นะฮะเราจะพบว่านโยบายทางธุรกิจเนี่ยทำให้ธุรกิจบางบางประเภทเนี่ยเติบโตมากนะครับแล้วก็ นักการเมืองเนี่ยที่มาจากกลุ่มทุนเนี่ยจะให้ความสนใจกับเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ จะให้ความสนใจกับตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมาก
ครับ
สังเกตว่าจะให้ความสำคัญมากจะไปแก้ไขกฎระเบียบยังไงเนี่ย
ครับ
ที่จะทำให้ ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยโต
ครับ
เพราะว่านักการเมืองรุ่นใหม่เนี่ย ไม่เหมือนนักการเมืองรุ่นเก่านักการเมืองรุ่นเก่าเนี่ยจะไม่จะไม่สนใจตลาดหลักทรัพย์เลย
ครับ อืม
แต่นักการเมืองรุ่นใหม่เนี่ยสนใจเพราะว่าคนในครอบครัวเขานะฮะ
ครับ
คนในบางทีอาจจะเป็นเขาเองด้วยก็ได้เนี่ย
ครับในเครือข่ายเขาด้วย
อืมพอพอราคาตลาด พอราคาหุ้นมันขึ้นนะฮะก็รวยแบบ
ครับ เร็ว
ทุกวันเลยอันเนี้ย
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยคนจะมองไม่เห็น
อืม
คนก็คิดว่าดีดีดีแต่ในความดีนั้นเนี่ยมันมีผลประโยชน์ทับซ้อนที่คนเนี่ยมองไม่เห็นอยู่
ครับ และยิ่งคนที่เป็นรากหญ้าก็จะห่างไกลกับตลาดหุ้น
ใช่ครับ
เข้าไปอีก
ใช่ครับ
แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกได้เงินเร็วด้วย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นรูปแบบที่มันซับซ้อนแบบนี้โทษโทษใครดีครับอาจารย์
เอ่อ เรามีหน้าที่เพียงอธิบายให้ฟังนะฮะคนจะแก้ปัญหาเนี่ยก็ต้องเป็นรัฐบาลหรือว่าเป็นองค์กรตรวจสอบ
ครับ ครับ
ที่มีหน้าที่โดยตรงนะฮะ
ครับ
แล้วผมคิดว่าอย่างนี้ฮะ พอขนมเค้กมันใหญ่ขึ้นเนี่ยนโยบายที่จะแจกจ่ายเงินให้กับ คนรากหญ้าเนี่ย
อืม
ก็ทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ความคิดที่ว่าขอให้เรามีโอกาสเธอเราจะเอาเลย มันก็เกิดขึ้นทั้งแผ่นดินนะผมว่าการคอร์รัปชันสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนเมื่อก่อนเนี่ยคนมีโอกาสเนี่ยจะเป็นพวกชนชั้นนำทางการเมือง
ครับ ครับ อืม
เป็นชนชั้นนำในราชการหรือชนชั้นนำทางธุรกิจ
ครับ ต้องอยู่ระดับ top top แล้วล่ะ
ใช่ครับ
ครับ
เวลาเนี่ยมันลงมาถึงระดับรากหญ้า
อืม
ก็มีโอกาสโกงได้ผู้นำเกษตรกรก็มีโอกาสโกง
อืม
นะฮะ
ครับโอ้โหฟังดูแล้ว อาจารย์นฤมิตหนักใจไหมครับคืออย่างที่อาจารย์สังสิทธิ์อธิบายเห็นภาพชัดเจนมากเลยว่าการคอร์รัปชันมันเปลี่ยนแปลงไปทั้งในขนาดไซส์ของเงินเม็ดเงิน
ครับ ใช่
ความง่ายความยากเทคนิคที่มันอาจจะซับซ้อนขึ้นประชาชนรู้เท่าทันยากขึ้นแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันระบาดไป ทั่วทุก ระดับชนชั้นเลย
ใช่ที่อาจารย์พูดถึงตอนแรกที่บอกว่า
ครับ
<coughs> ตอนก่อนเนี่ยค่อนข้างอยู่ในท้องถิ่นใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งเป็นทุนขนาดเล็กนะฮะ
ครับ ครับ
ตอนนี้มาเป็นทุนทุนชาติทุนขนาดใหญ่แล้วก็อย่างที่เราเรียกกันว่าคอร์รัปชันเชิงนโยบาย
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับคือคิดเป็นเมกะโปรเจกต์ไปอะไรต่างๆซึ่งมันก็มีผลตอบแทนสูงขึ้นถ้ามองโยงมาในทางการเมืองด้วยนะฮะ
ครับอาจารย์
ตอนนี้มันไม่ได้มีเฉพาะ นักธุรกิจท้องถิ่นซึ่งผมขอขอใช้คำง่ายๆก็คือว่าเจ้าพ่อท้องถิ่น นะปัจจุบันนี้มันมีเจ้าพ่อระดับชาตินะฮะซึ่งเจ้าพ่อระดับชาติเนี่ยเป็นเป็นคนมารวมเจ้าพ่อท้องถิ่นให้มาอยู่ในมุ้งเดียวกัน
อือหือ
ถูกไหมครับ คราวนี้แล้วก็กินครบวงจรใช่ไหมครับเพราะว่าเพราะว่าเขาสามารถที่จะที่จะกุมทั้งคะแนนเสียงกุมทั้งผลประโยชน์ในทางเศรษฐกิจ
ครับ
สองตัวนี้มันเอื้อกันอย่างครบวงจรเลยฮะเพราะฉะนั้นการผูกขาดอำนาจเนี่ยจะมีได้ยาว นะฮะคือสามารถกุมอำนาจการเมืองได้ใช้อำนาจการเมืองไปต่อยอดผลประโยชน์ทางธุรกิจแล้วมันก็จะเป็นวงจรอุบาทอย่างที่เราพูดกัน
ครับ โอ้โหถ้ามันตัดวงจรนี้ไม่ได้ทำลายวงจรนี้ไม่ได้อย่างที่อาจารย์นฤมิตว่าเป็นวงจรที่น่ากลัวขนาดนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับกับประเทศไทยในอนาคต
ก็จะเกิดอย่างที่กำลังเป็นอยู่เนี่ยฮะเพราะว่า หลังหลังรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยเอื้อให้ให้กลุ่มทุนเนี่ย เข้ามาลงทุนทางการเมืองจะมีตระกูลใหญ่ๆเนี่ย เข้ามาลงทุนกันเยอะนะแล้วเราก็ไปพบว่า
ครับ
ราคาของตลาดหุ้นของตระกูลเขาอ่ะ
อืมครับ
มันสูงขึ้นแบบ ผิดปกติเลย นะ
รวยวันรวยคืน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่า จะไปห้ามไม่ให้กลุ่มทุนเนี่ยเข้ามา เกี่ยวข้องกับการเป็นสสเนี่ยเขาคงไม่ยอมแล้ว
ครับ อืม
ถึงเวลาเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือเดิมทีเขาก็เพียงแต่เป็นสปอนเซอร์ให้กับพรรคการเมืองนะฮะตอนนี้เขาออกมาเล่นเองแล้วเนี่ยนะแล้วเขาก็พบว่าวิธีทำให้
สนับสนุน
ครอบครัวหรือตระกูลเนี่ยร่ำรวยเนี่ยมันมันทำง่ายกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปล่อยไปนี่ก็โอ้โห มันก็จะเป็นปัญหาคาราคาซังอย่างนี้ถ้ายิ่งปล่อยมันจะยิ่งรุนแรงมากขึ้นไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
หรือมันจะไปหยุดอยู่ที่ไหนที่หนึ่ง
เอ่อ ตราบเท่าที่เขายังทำให้ขนมเค้กมันขยายใหญ่ไม่หยุด
ครับ
คนก็จะยังยอม แต่ขนมเค้กเนี่ยมันจะต้องมีวันหยุดนะ
นั่นสิครับ
เพราะว่าไอ้วัฏจักรของระบบทุนนิยมเนี่ยมันไม่มีวันจะมีแต่รุ่งเรือง จนกระทั่งทะลุเพดานขึ้นไปเรื่อยๆนะ
อืมครับ
มันจะต้องมีวัน วันตก แล้ววันนั้นเนี่ยคนก็จะพบว่าความเสียหายจากการคอร์รัปชันเป็นอย่างไร
ครับ อาจารย์เป็นห่วงไหมครับเพราะอย่างที่เราพูดกันเนี่ยมันมีโครงการที่อาจจะเป็นเมกะโปรเจกต์โครงการขนาดใหญ่มีการกู้เงิน มาสร้างโน่นสร้างนี่เต็มไปหมดเลยแต่ว่าอย่าลืมว่ามันเป็นหนี้สาธารณะ
ครับใช่ครับ
ซึ่งสุดท้ายมันก็ต้องรับภาระด้วยกันหมดอาจารย์เป็นห่วงไหมครับตรงนี้
ใช่ครับ ผมคิดว่าหน้าที่เราก็คือให้สัญญาณเตือนนะแก่รัฐบาลแล้วก็สังคมด้วยแต่ว่ารัฐบาลหรือสังคมจะฟังหรือไม่เนี่ยเป็น
ครับ ครับ
เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องวินิจฉัยเอาเองนะคือโดยส่วนตัวก็เป็นห่วงแต่ว่า
ครับ
เราก็ไม่อาจจะทำอะไรได้มากกว่านี้ฮะ
เป็นห่วงอยู่ห่างๆก็ไม่ห่างนัก
ก็ ก็ทำทำเท่าที่เราทำได้ฮะ
ครับ อาจารย์นฤมิตมองยังไงครับหมายความว่า พูดไปแล้วก็
เอ่อที่จริงเป็น
สุ่มเสี่ยงอยู่นะเรื่องคอร์รัปชันเนี่ย
ครับเป็นประเด็นที่ที่หลายครั้งก็เคยวิเคราะห์กันเหมือนกันนะว่าจุดชี้ขาดเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะไปซึ่งอะไรที่จะสอดคล้องกับท่านคำบดีก็คือว่า
ครับ ครับ
มันจะไปอยู่ที่เศรษฐกิจ ตัวชี้ขาดนะฮะก็คือว่า
ครับ
หมายความว่าในที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าถึงตอนนั้นที่ไปไม่รอดเนี่ยทุกคนความจริงในอดีตก็เคยเจอต้มยำกุ้งเจออะไรมาอยู่บ้างแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
เราไม่อยากเห็นสถานการณ์ที่มันมันไปเกิดซ้ำซ้อนขนาดนั้นใช่ไหมครับซึ่งกว่าจะถึงจุดนั้นได้เนี่ยแปลว่ารัฐบาลหมดความชอบธรรม นะฮะจนกระทั่งเกิดเป็นวิกฤตใช่ไหมครับแต่ถึงตอนนั้นทุกคนก็คือแย่แย่กันทุกคนทุกฝ่ายเราไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้น
ครับ อืม
เราผมจึงคิดว่ายังขอสนับสนุนโครงการนี้นะฮะว่าถ้าเราทำได้อย่างมีประสิทธิภาพทำต่อเนื่องนะฮะและทำให้กระแสสังคมเนี่ยตื่นตัวยอมรับเห็นความสำคัญมันจะเป็นตัวช่วยปลุกให้เห็นเลยว่า
ครับ ครับ
นี่เป็นตัวชี้ดัชนีชี้วัดที่สำคัญนะฮะแล้วมันจะเป็นตัวช่วยทำให้สังคมเนี่ย มองเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะฮะและยังเชื่อว่านะครับถ้าคนส่วนใหญ่
ครับ
เห็นด้วยเห็นเห็นพ้องด้วยนะฮะแล้วมาสนับสนุนเนี่ยแล้วก็เป็นกระแสความรับรู้หรือความตื่นตัวที่ขยายวงกว้างได้เนี่ยมันจะกลายเป็นพลังที่ช่วยมาทวงคาน
ครับ อืม
รัฐบาลได้มากขึ้นเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของปัจเจกแต่ละคน
ใช่ ครับ ครับ
นะฮะมันเป็นการมองภาพรวมเดิมทีอาจจะเราคิดว่าเป็นเพียงแค่กรรมการเพียงกระจุกตัวเดียวเล็กๆใช่ไหมครับแต่ถ้าสามารถขายความคิดนี้ได้คนส่วนใหญ่รับรู้คนส่วนใหญ่ออกมาเป็นพลังเสริมร่วมมือกันผมจะว่าจะกลายเป็นคานงัดให้กับสังคมได้
ครับ คือมันสร้างความตื่นตัว
ครับ
ให้กับภาคประชาชนภาคเอกชนภาค
ครับ ครับ
ครับ
ธุรกิจด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ก็น่าสนใจ พูดถึงคอร์รัปชันถ้าจะให้อาจารย์สังสิทธิ์ช่วยเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึง ไทยเราเนี่ยถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆในเวทีโลกเนี่ย เราอยู่ตรงไหนยังไงครับ
ของเราเนี่ยถ้าเทียบกับคนในเหมือนคะแนนเต็มสิบนี่นะฮะ
ครับ
ที่องค์การเพื่อความโปร่งใสระหว่างประเทศจัดมาเนี่ย
ครับ
คะแนนเราจะอยู่ประมาณ สามจุดสอง ถึง สามจุดห้า
อันนี้ไม่ได้เต็มสี่นะอาจารย์ ไม่ใช่จีพีเอนะครับ
ไม่ใช่ไม่เต็มสี่นะ <laughs> เต็มสิบนะเต็มสิบฮะ
ถ้าสาม เต็มสิบนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ผ่านเนี่ยมันต้องได้ ห้าจุดศูนย์
อ่า ต้องได้ครึ่งหนึ่งอะห้า
เอ่อต้องได้ครึ่งหนึ่ง
โอ้ท่านผู้ชมต้องฟังแล้วต้องตั้งสติคิดบางคนได้ยิน
อืม
สามจุดห้า ตอนแรกผมได้ยินแวบแรกผมนึกว่า โอ้โห
อืม ทำไมสูงจังนะ
ทำไมสูงจังที่แท้เต็มสิบ
อืมใช่ครับ
มันทำไมถึงมันน้อยไปไหมครับอาจารย์ มัน
เอ่อผมคิดว่า
ครับ
ตัวเลขที่องค์การเพื่อความโปร่งใสเนี่ย ได้รับเนี่ย
ครับ
ต่ำกว่าความเป็นจริง
สามกว่านี่ต่ำแล้วนะ
ผมว่าคืออย่างนี้ฮะ
ใช่
ครับ
ผมคิดว่า สถานการณ์การคอร์รัปชันในเมืองไทยเนี่ย รุนแรงกว่าที่ สถาบันเพื่อความโปร่งใสเขาเขาเขาดูเนี่ยนะ
โอ้อาจารย์คิดว่าเราต้องได้น้อยกว่านี้
ต้องได้น้อยกว่านี้ผมคิดว่าอย่างนี้ฮะถ้ามองที่
ครับ ครับ
การประเมินเงินที่รั่วไหลเงินที่มีความเสี่ยงจากการคอร์รัปชันเนี่ยมันประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ
อ่า อย่างที่เราคุยกัน
ซึ่งตรงนี้ไม่มีใครปฏิเสธเลย
ครับ
ผมว่าคนที่เข้าไปถามเนี่ย ไม่น่าจะรู้เรื่องถึงขนาดนี้ นะฮะแล้วก็การคอร์รัปชันเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่คอร์รัปชันคือโกงเรื่องเงินทองอย่างเดียว
อืม ครับ
เรื่องของการโกงในการแต่งตั้งโยกย้าย
โอ้โห
ผมว่าอันเนี้ยที่ข้อมูลอันเนี้ยผมว่าต่างชาติเนี่ยไม่น่าจะรู้
ครับ เรื่องรัฐวิสาหกิจ
ใช่ครับ
เรื่องบอร์ดเรื่องอะไร
ใช่ครับ เรื่องตัวผู้ว่าคุณจะเก่งไม่เก่งนะถ้าไม่ใช่คนของผมนะคุณต้องลาออก
ครับ อืม ครับ
อ่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้จริงๆเนี่ยเป็น administrative corruption
โอ้โห นี่น่าสนใจ
เป็นการเป็นการคอร์รัปชันในการบริหารราชการ
ครับ ครับ
นะไม่ว่าจะเกิดขึ้นในระบบราชการเกิดขึ้นในรัฐวิสาหกิจ
ครับ
ทุกวันเนี่ยมันมีแต่คนที่แข่งขันกันคือข้างบนเนี่ยที่มีอำนาจ จะแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยผมคิดว่ามีอยู่สัก สามสี่ คนในประเทศเนี่ยนะฮะแต่คนที่แข่งขันกันเนี่ยตลาดข้างล่างเนี่ยนะฮะตลาดข้างล่างเนี่ยแข่งกันแบบเอาเป็นเอาตายเลย
อืมครับ ครับ
แข่งกันเพื่อจะขอเป็น เป็นคนของนาย
แล้วไม่ได้แข่งที่ความสามารถ
ไม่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 ต้องแข่งความสามารถแล้วฮะแข่งกันว่าใครเนี่ยจะเข้าถึงให้ให้ให้นายเนี่ยโปรด
โอ้โห ครับ
นะฮะไม่ใช่แข่งกันไปทำความดีให้ประชาชนเห็นนะแข่งกัน
อืมครับ แข่งกันเป็นลูกน้อง
เป็นลูกน้องเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อแล้วก็ สามสี่ คนที่มีอำนาจ
ครับ
ตัดสินใจเนี่ยเป็นคนในตระกูลเดียวกัน
อืมผูกขาด
อย่างที่เขาเรียกเป็นนายหญิงบ้าง
ครับ
นายใหญ่บ้าง
อืม
นาย
เจนนเจนี่
คุณเจดอบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีผมว่า
เออครับ
สามสี่ คนเท่านั้นแหละที่ที่ตัดสินใจที่น่าสนใจก็คือว่าหลายคนเนี่ยเป็นคนที่อยู่นอกระบบราชการ
ครับ
อืม
และนอกระบบการเมือง
อืม
อืมอืม
ครับ
แต่ทำไมเนี่ยคนที่อยู่ในระบบราชการเนี่ย
อืม ถึงต้องไปฝาก
ต้องวิ่งแข่งขันกันเพื่อจะขอให้
อืม
ครับ
ให้นายเนี่ยช่วยอย่างที่มีนายตำรวจท่านหนึ่งนะฮะผ <laughs> บ.นครบาลท่านว่า
ครับ
ตำแหน่งเนี่ยได้มาเพราะเพราะเพราะพี่ให้อะไรเงี้ย
มีวันนี้เพราะพี่ให้
อ่า
เออมีวันนี้อะไร
อ่า
ล่าสุดท่านก็ได้เป็นประธานบอร์ดเหมือนกันการท่าเรือด้วย
การท่าเรือนะฮะ ใช่ครับ
ครับ
คือไอ้อย่างเงี้ยผมคิดว่ามันทำให้คนที่เป็นคนดีเป็นคนที่มีความสามารถเนี่ย ไม่มีโอกาสเลย
หลุดวงโคจรไปเลย
หลุดหมดเลยนี่จะเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ครับ
ว่าคนดีและคนที่ซื่อสัตย์สุจริตคนเก่งเนี่ย
ครับ
จะไม่มีโอกาสช่วยช่วยบ้านเมืองอย่างที่สมควรจะเป็นผมคิดว่าปัญหาอันหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็คือตอนที่น้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่ห้าห้าเนี่ย
ครับ โอ้น่าสนใจครับ ครับ
เนี่ยคือข้าราชการไม่เก่งพอด้วย
อืม
ที่จะช่วยนักการเมือง
อืม
เพราะคุณไปเล่นเอาแต่คนของเรา
ครับ
อืม
ซึ่งอาจารย์มั่นใจว่าจริงๆแล้วประเทศไทยมีคนเก่งคนดีมีความสามารถไม่แพ้สิงคโปร์มาเลเซียญี่ปุ่น
คือไอ้เก่งคงไม่เก่งเท่านะฮะ
ครับ
<laughs> แต่ก็มีคนเก่ง
อ่า
คือไอ้ระบบระบบของเราเนี่ยมันทำให้คนที่เก่งเนี่ยอยู่ไปสักสิบ
ครับ
สิบห้าปีก็กลายเป็นคนไม่เก่งแล้ว แต่ถ้าเอาไปไปไว้ที่สิงคโปร์นะฮะสักสิบห้าปีมันจะเก่งเลย
ครับ เออโอ้โห
อืมอืม
อาจารย์นฤมิตแหมผมฟังแล้วก็รู้สึกเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่ามันมีช่องทางที่มันบล็อกบล็อกคนมีความสามารถและคนซื่อสัตย์เนี่ยบล็อกไว้หมดเลย
คือ ฮะ ฮะ ใช่ ใช่คืออย่างอย่างแต่ก่อนเนี่ยบางทีอย่างที่เราพูดกันนะว่าใครอยากได้ตำแหน่งอะไรเนี่ยต้องจ่ายเงิน
ครับ อืม
ใช่ไหมครับทุกตำแหน่งเลย
ครับเคยได้ยิน
อันนั้นผมครับยังรู้สึกเหมือนกับว่าก็คือจ่ายเฉพาะให้เป็นค่าค่าแลกเปลี่ยน
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ผมว่ามันผลประโยชน์มันมากกว่าแค่จ่ายเงินตรงนั้นก็คือจ่ายจะต้องจ่ายด้วยอันนั้นอันเรื่องเป็นเป็นพื้นฐานนะฮะแต่ก็คือจ่ายแล้วต้องมีเขาต้องมีความเชื่อว่าคนนี้แหละจะสามารถมาสร้างประโยชน์ให้ได้มากหรือว่าสามารถมาร่วมมือกันในคอร์รัปชัน
ต้องจ่ายด้วยนะ ครับ
ใช่ครับไม่ใช่แค่ว่าเอาเงินค่าตอบแทน
ครับ โอ้แต่แต่ถ้าเราไม่ได้คนดีคนเก่งคนซื่อไปบริหารงานในหน่วยงานที่เรากำลังพูดถึงซึ่งมันก็เป็นกลไกหลักสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศเนี่ย
นะ ฮะ
ระยะยาวมันไปแข่งกับใครไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยอันนี้เราจะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันนะ
ครับ
มีเพื่อนผมคนหนึ่งไปได้โครงการเล็กๆไปปรับปรุงห้องเอ่อของหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งนะฮะเขาก็เสนอราคาไปห้าล้านบาท
ครับ ครับ ครับ
เป็นงานเล็กๆข้าราชการก็บอกว่าให้บวกให้กับท่านรัฐมนตรีไปห้าล้าน
ครับ โอ้โห
แล้วก็บวกให้ผมอีกห้าล้าน ตกลงไอ้ห้องนั้นแทนที่เงินภาษีอากรประชาชนจะจ่ายแค่ห้าล้านนะกลายเป็นสิบห้า
ครับ แต่ได้ห้องราคาห้าล้าน
ครับ
โอ้โหนี่แค่ตัวอย่างเล็กๆนะครับอาจารย์
แต่จริงๆมันไม่ถึงห้าล้านสิเพราะว่า
อ๋อนั่นมันกับบวกกำไรไปแล้ว
นักธุรกิจเนี่ยเขาต้องบวกกำไรเขาสามสิบเปอร์เซ็นต์
ตรงนั้นอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นก็อาจจะจริงๆแค่สามล้านกว่าบาท
ใช่ครับ
แต่ต้องจ่ายในราคาที่คูณสี่คูณห้าเข้าไป
ครับ
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆตัวอย่างเดียว
ใช่ครับ แล้วแล้วเรื่องพวกนี้ระบาดไปทั่ว เหมือนกับเราไปที่ไหนเนี่ยนะฮะมองไปเราก็เห็นวัชพืช เหมือนกันเลยผมว่าคอร์รัปชันเนี่ยเหมือนวัชพืชนะฮะ
ครับ
องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นในประเทศไทยเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่ มีปัญหาทั้งนั้นเลยเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยนะฮะ
ครับเพราะว่ามันมีงบประมาณที่ กระจายลงไปแล้วแต่จะเล็กจะใหญ่
ใช่ครับ และ
หลักร้อยล้านถึงพันล้าน
ที่สำคัญก็คือไอ้ระบบตรวจสอบหน่วยงานตรวจสอบเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพ
ครับ
คือมันไม่ใช่คือถ้าคนโกงนะฮะแต่หน่วยงานตรวจสอบมีประสิทธิภาพเนี่ย
อืมนั่นสิครับ
อืม
อันนี้ก็ยังจะยังจะช่วยบรรเทาไอ้นี่ปัญหาใหญ่ของบ้านเราเนี่ยผมว่าคือกระจายแล้วแล้วตรวจสอบไม่ดี
บรรเทา ครับ
คือการคอร์รัปชันก็คือว่าต้องไปติดสินบนองค์กรตรวจสอบ
อืม
<laughs> ใช่ครับก็เลยครบวงจรเลยทีนี้
โอ้โหแต่ว่าเท่าที่ฟังดูเนี่ยมันก็กลายเป็นการ เอ่อทำให้เราไม่สามารถเดินหน้าไปได้เท่าที่ควร แล้วคนที่เรามีถ้ายิ่งเก่งแค่ไหนเจอระบบนี้เข้าไปก็อย่างที่อาจารย์บอกไปอยู่ทั้งสิบห้าปีเดี๋ยวก็กลายเป็นคนไม่เก่ง
ใช่ครับ
อย่างนี้ในเวทีโลกก็จะไม่ทันเขาแล้วอย่างนี้
ผมคิดว่าระยะยาวจะมีปัญหามากเลยเมื่อก่อนนั้นเนี่ยคนเก่งนะฮะจะเข้าระบบราชการ
ครับ ครับ
คนเก่งเนี่ยต้องมาเป็นอาจารย์
ครับ
คนเก่งเนี่ยอยู่ในกระทรวงทบวงกรมทั้งนั้นเลยนะ
อืมครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยพวก ที่เป็นเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมครับ
ไม่มีใครเข้าระบบราชการเลย ไม่มีใครยอมเป็นอาจารย์นะ
อืม
ไปอยู่เอกชน
ครับ
มีมีค่าตอบแทนดีกว่า
สูงกว่า
มีความสุขกว่า สมองได้ทำงานมากกว่า
หรือไม่ก็ไปทำงานที่ต่างประเทศเลย
อืม
เพราะฉะนั้นระยะยาวดูไปแล้วก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันเป็นไปได้ไหมครับคนไทยส่วนหนึ่งอาจจะคิดว่าก็อยู่กันไปอย่างนี้แหละ
อืม
คือ
อาจารย์คิดยังไงครับ
คืออย่างที่ว่าฮะว่า ใช้ใช้สำนวนนี้บ่อยๆนะฮะ
ครับ
สำนวนกำลังภายในของจีนนะฮะ
ครับ
มิเห็นโลงศพมิหลั่งน้ำตานะฮะหรือถ้า
วันนี้ยังไม่เห็น
<laughs> ครับหรือว่าถ้าเป็นของไทยก็บอกว่า
ครับ
อะไรนะคางคกยังหัวไม่ตกก็ไม่รู้สึกอะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่อาจารย์ฮะเมื่อปีสี่สิบเนี่ยก็ได้หลั่งน้ำตามาทีแล้วนะ
คือ ครับ ครับใช่
เออหรือว่า
แต่ไม่จะไม่หลาบจำนะ
ลืมง่าย อาจารย์พูดถูกผมคิดเหมือนกันว่า
<laughs>
เห็นโลงศพก็อาจจะจำไม่ได้สักปีสองปี ผ่านไปอีกสักสองสามปีพอมันเริ่ม
ลืม อ่ะ
ฟื้นคืนก็จะลืมแล้วก็จะกลับมาแบบเดิมแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวช่วงนี้อาจจะไปพักกันสักครู่ก่อนช่วงหน้าจะชวนอาจารย์ทั้งสองท่านมาร่วมถกกันนิดนึงว่าเราเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยประเทศไทยพอจะมีทางแก้ไขไหมและทราบมาว่าอาจารย์จะมีการจัดสัมมนาด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยรายละเอียดกันนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ